สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ช่องนี้เหมือนเดิมนะครับ มาขายเหรียญนะครับ คลิปนี้ก็บันทึกคลิปตรงกับวันที่ หก สิงหาคมนะครับ ของวันที่ หก สิงหาคมนะครับ ผมก็พยายามหาเหรียญมา ลงขายรีวิว ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ทุกๆวันนะครับ จะพยายามหาเหรียญมาทุกๆวันนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็เน้นติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ก็เป็นช่องเครือข่ายของ SaranromCoinChannel นะครับ หลายๆท่านรู้แล้วนะครับ ก็นี่นะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบแปด แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ลงไป หกสิบเจ็ด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ รายการที่ปิดหมดแล้ว ปิดหมดครับ นี่ก็คือหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ท่านที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่แต่ท่านที่จะดูรายการเหรียญนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ เช็คราคานะครับ เข้ามาที่อันนี้แล้วก็เลือกวิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลยนะครับ มีผมขายอะไรมาบ้างแล้วนะครับ ดูเช็คดูได้นะครับ ว่าราคามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงยังไงนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการซื้อขายของเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับ มีเหรียญเป็นถุงมาแบ่งนะครับ ก็ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ เหรียญพวกนี้คือเหรียญที่ผมซื้อเก็บไว้นานแล้วหลายปีแล้วนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ราคามันจะดีนะครับ <laughs> ซื้อมาก็ราคาจะสูงกว่าปัจจุบันนิดหน่อยนะครับ ก็ ขอแจ้งว่าราคาขายขายตามต้นทุนเก่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าพอซื้อได้กันหรือเปล่านะครับ เหรียญที่ผมมาขายก็คือผมจะมาจัดชุดขายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดละสิบเหรียญ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่า มีเหรียญอะไรบ้างในหนึ่งชุดนะครับ ก็เหรียญที่เหมือนกับ เหมือนกับเหรียญที่เอามาขายอ่ะก็จะเป็นเหรียญเทออกจากถุงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพวกแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญออกจากถุงเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็มีวาระต่างๆ นี่นะครับ เอาถุงมาให้ดูเลยนะครับ ว่าที่ซื้อเก็บไว้มีวาระอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นวาระธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัวติด ไม่ใช่ ตัวแพงๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เป็นเหรียญ เอาออกจากถุงแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อน อาจจะมีรอยกระทบกันในถุงบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ แต่ขอแจ้งว่าเป็นเหรียญ ไม่ผ่านการใช้งานเก็บมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดจะมีสิบเหรียญนะครับนี่เหรียญกระสาบที่ระลึกคละวาระไม่ผ่านใช้แกะจากถุงนะครับสิบเหรียญชุดละสามร้อยบาทนะครับ ชุดละสามร้อยค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอจะซื้อได้ไหมนะครับ เพราะว่าราคามันราคาตามต้นทุนนะครับ ทุนเก่าซื้อมาหลายปีแล้ว ก่อนหน้านี้ราคามันจะสูงอยู่นะครับ อ่ามีนิกเกิลยี่สิบบาทหนึ่งเหรียญนะครับ นะครับ ชุดชุดละสิบเหรียญ หนึ่งชุดมีสิบเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนหนึ่งชุด สิบเหรียญ ชุดละสามร้อยบาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งห้าสิบบาท อี เอ็ม เอส แพ็คใส่กล่องนะครับ วาระแรกนะครับเป็นเหรียญยี่สิบบาท ครบ ร้อยปีการพยาบาลไทยนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่สอง เป็นเหรียญ ยี่สิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับ ปีสิ่งแวดล้อมอาเซียนนะครับปีสามห้า อันนี้ปี สามเก้า ปีสามเก้านะครับแล้วก็อันนี้ปี ปีสามอ้อปีปีสามแปดนะครับปีสามแปดขออภัยนะครับ แล้วก็มีเหรียญอ่า ครบรอบแปดสิบปีนะครับกำเนิดลูกเสือไทยเป็นนิกเกิลสิบบาทนะครับออกเมื่อวันที่ประมาณ น่าจะปี ปีสามสี่นะครับปีสามสี่อันนี้ปีสามสี่อันนี้เป็นนิกเกิลสิบบาทเหรียญที่สาม แล้วก็อ่า มีนิกเกิลห้าบาทนะครับ พระชนมายุห้าสิบพรรษานะครับ ปีสองห้าสองศูนย์อันนี้คือเอาออกจากถุงเหมือนกันนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับอาจจะมีรอยบ้างนะครับ เหรียญที่สี่ เหรียญที่ห้าก็ยังเป็นนิกเกิลห้าบาท อ่ารัชมังคลาภิเษก นะครับเป็นเป็นเหรียญห้าบาทอันนี้ปีสามหนึ่ง นะครับก็สภาพลุ้งๆแบบนี้นะครับปีสามหนึ่งก็เก็บเก็บอย่างดีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหรียญแล้ว แล้วก็มีนิกเกิลห้าบาทตัวนี้จะจะหาค่อนข้าง หายากสักหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ยากจนเกินไปเท่าไหร่นะครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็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 ลองลองดูนะครับว่าว่าราคาเป็นยังไงนะครับผมขายเหมานะครับ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบนะครับ ปีสามห้าเหมือนกันนะครับสิบสองสิงหา ปีสามห้านะครับปกติผมจะขายคู่กับเหรียญนี้นะครับอันนี้คือ ฉลองครบรอบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกปีสามเก้าชนิดห้าบาทเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเอาออกจากถุงเหมือนกันนะครับผมก็เลยใส่ซองซีลไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นห้าบาททั้งสองเหรียญอยู่ในชุดนะครับไม่ผ่านการใช้งานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญแล้วก็มีอ่ะมีสิบบาทหนึ่งเหรียญนะครับไม่ผ่านการใช้งานเหมือนกันนะครับวาระครบหนึ่งร้อยปี โรงเรียนเสนาธิการทหารบก นะครับ นี่นะครับ อันนี้ออกปี ห้าสองนะครับเหรียญที่แปด เหรียญที่เก้าเป็นนิกเกิลหนึ่งบาทนะครับไม่ผ่านการใช้งานออกจากถุงเหมือนกันนะครับ เป็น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 วาระ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับของของพระเทพนะครับ นี่นะครับ ห้าธันวาคมสองห้าสองศูนย์นะครับเป็นนิกเกิลหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญนะครับเก้าแล้วก็เหรียญนี้นะครับคุ้นเคยกันดีนะครับแต่ว่าสภาพนี้ก็ลองดูนะครับสภาพนี้ก็คือผมผมเคยเอาออกมาจากถุงแล้วก็ใส่ตลับไว้เอาไว้จำหน่ายหน้าร้านนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หนึ่งบาทหลังวัดนะครับ สวยนะครับอันนี้อันนี้ผมใส่ตลับไว้ก็เลยขายพร้อมตลับจัดชุดไปเลยนะครับ หนึ่งบาทหลังวัดนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับหรือว่า ยู เอ็น ซี นะครับเพราะว่าเอาออกจากถุงเลยนะครับตัวนี้เอาออกจากถุงนานแล้วเป็นเป็นปีแล้วแล้วก็ผมก็ใส่ตลับไว้แบบนี้นะครับ ปีสองห้านะครับโค้ดผมไม่ได้ดูนะครับเพื่อนๆต้องไปดูโค้ดเอาเองนะครับว่าเป็นโค้ดของปีอะไรนะครับ นี่นะครับโค้ดน่าจะ สองแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ก็ผมไม่ได้ไม่ได้ดูโค้ดนะครับ ขายตามสภาพนะครับจัดชุดขายนี่นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนนะครับทุกทุกถุงจะเป็นสภาพนี้หมดนะครับมีทั้งหมดสิบถุง สิบถุงนะครับ ถุงละสิบเหรียญ ราคา สามร้อยบาท นะครับวาระตามที่ผมรีวิวให้ดูนะครับขอย้ำนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาจองนะครับจองแล้วยกเลิกแบบนั้นคือมันจะ เสียสิทธิ์กับตัวท่านเองนะครับมันจะเสียโอกาสคนอื่นด้วยแล้วก็ครั้งต่อไปท่านอาจจะจองแล้วไม่ได้ของก็ได้นะครับเพราะว่า ผมจะตัดสิทธิ์ออกนะครับเพราะว่าทำให้เสียเวลานะครับ ไม่มีไม่มีปลายทางนะครับรายการทุกรายการคือโอนเงินก่อนนะครับแล้วก็ผมจัดส่งในวันพรุ่งนี้ก็จัดส่งแน่นอนนะครับจัดส่งไม่เคยพลาด นะครับตั้งแต่ขายมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานแกะจากถุงสิบเหรียญสิบแบบนะครับต่างชนิดราคามีตั้งแต่นิกเกิลยี่สิบนิกเกิล สิบบาทนิกเกิลห้าบาทนิกเกิลหนึ่งบาท เหรียญสิบบาทสองสีนะครับแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทนิกเกิลนะครับตามตามที่ผมได้รีวิวไป นี่นะครับก็มีมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็มีแค่นี้นะครับมีมาแบ่งปันแค่สิบชุดนะครับเพราะว่าผมจัดเหรียญไม่ค่อยทันนะครับก็ยังยังยังรอเหรียญด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะมีเหรียญ เข้ามาอีกนะครับก็ช่วงนี้ระหว่างรอเหรียญที่ เอฟ ซี ส่งมานะครับก็ก็ ก็พยายามหา หาเหรียญมาลงนะครับก็ไปเจอเหรียญชุดเก่าๆที่เคยเก็บไว้นะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี สลาลมแปดแปดแปดนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้มีแค่นี้นะครับมีรายการเดียวนะครับก็ได้สิบเหรียญเลยรายการเดียวนะครับก็ลอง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 พิจารณากันดูแล้วก็ลองสั่งสั่งซื้อกันมานะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ